เฮ้ยมึงอย่าพูดดังไอ้เหี้ย สวัสดีครับบูมเด็กเซียนครับ โอ
ครับผ้ม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ไม่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยไม่เหนื่อยเหรอเป็นไงลูกเกมวันนี้
ครับก็ เด็กเหนื่อยครับ เด็กเหนื่อยก็ดีใจมากครับที่ว่า เอ่อได้รับชัยชนะวันนี้ครับสัตว์แล้วก็ดีใจครับ
อืม
ก็กดดันหลายอย่าง
กดดันไหมมันสี่ล้านเลยนะ
กดดันมากครับ เพราะว่า เอ่อมันก็เหมือนชิงความเป็นเบอร์หนึ่งอะครับ ไม่งั้นว่า
เออ
ถ้าเราแพ้เราก็จะพูดว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งได้ไม่เต็มปากครับ แต่ว่าวันนี้ก็กล้าพูดแล้วว่าเราคือเบอร์หนึ่งครับ รุ่นนี้
เออกองเชียร์ถือกันเยอะมาก
ครับผม
คนละ หลายหมื่นหลายแสน
อ่าผมเหลือ ผมเหลือถึงตัวประมาณหกหมื่นนะครับ
หรอ
หกหมื่นสองล้านเนี่ยเหลือหกหมื่นแต่ว่า
โค้ชแบ่งเยอะมาก
มาเล่นนอกเอา ครับก็เอาใครอยากเล่นผมแบ่งให้หมด
เออ เออเออเออลูกเกมกดดันไหมวันนี้เพราะว่าเขาใหญ่มาก
ครับ ผมดูว่าไม่ใหญ่นะ
หรอ
คือว่าตอนแรกส่วนตัวผมมากดดัน แต่ว่าพอผมไปเจอหน้าเด็กแล้วเนี่ยทำทำไมเด็กมันชิลไม่รู้อะ
อ๋อ เออเออเออ
ยอดเพชรเอกเนี่ยเขาไม่กดดันอะไรเลยนะดูค่อนข้างมั่นใจคือว่า
เออเออเออ เออเออ
ถ้าสมมุติว่าไฟท์ไหนเขาไม่มั่นใจเนี่ย เราจะมองมองออก แต่ไฟท์นี้ดูเขาเขามั่นใจอ่ะ
เออ
แล้วก็เราก็
เออเออ แล้วลูกเกมมั่นใจยกไหนว่าชนะแน่
ได้ละ หมดเอ่อ กลางยกสี่มั่นใจแล้วว่ากินเราไม่ได้แล้ว
อ่า เพราะอะไรอ่ะลูกไหน
เราไวกว่าเราได้สองแข้งสองกาดแล้วก็คือเขามาชกในเกมของเราแล้วครับ
เออ เออเออเข้าทางหมดเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็พอครบยกก็โอ้โหกระโดดดีใจใหญ่เลยร้องไห้ไหมวันนี้
ไม่ร้องครับไม่ร้อง
ไม่ร้องนะแต่ลูกน้องร้องนะยอดเพชรเอก
ลูกน้องร้องครับ ดีใจมากเพราะว่าไฟนี้ได้สองแสนครับ ไปฝากพ่อกับแม่
เออเออ อ๋อสองแสนมีมีเพิ่มไหม
เอ่อไม่แน่ใจครับว่าพรรคพวกจะให้อีกหรือเปล่า
อาจจะมีอาจจะมีอาจจะมีมานะครับที่เอ่อขั้นต้นสองแสน
ครับ ครับก็คือว่า เท่าไหร่ก็ให้ครับ
อืม
ถ้าให้เด็กไปสองแสนนะมีขั้นต่ำแน่
แล้ววันนี้ใครจะใครจะต่อยด้วยล่ะอย่างเนี้ยพิกัดน้ำหนักเท่าไหร่ที่เราพร้อมมาก
ก็สามสิบสองครึ่งเนี่ยตามสุดแล้วครับ แล้วก็อาจจะต้องไปต่อยสามสามแล้วก็
ๆจะมีใครอ่ะเวท
เราไม่อยากเจอใครครับ เดี๋ยวค่อยค่อยเติบโตไปดีกว่า
แล้วแล้วแต่เลยแล้วแต่โปรโมเตอร์เลยถ้าเขาคาใจเอาเราโอเคไหม
ก็ได้ครับ ก็ให้เขาเลือกน้ำหนักเอาครับ
เออแต่ตอนนี้เราพูดได้เต็มปากแล้วเราคือเบอร์หนึ่งของแท้เลย
เอ่อผมไม่รู้นะ ก็ให้
เออ แต่แฟนมวยคงดูออกแหละ
แฟน อ่าให้แฟนมวยตัดสินเอา
เออแฟนมวยคงตัดสินนะเอาวันนี้ขอบคุณใครบ้างครับ
ครับ ครับผมก็ขอบคุณทีมงานครอบครัวบ้านเด็กเซียนครับ ที่อยู่ข้างผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ เอ่อยูฟ่านะครับ ที่สนับสนุนค่ายมวยยูฟ่าวงเด็กเซียน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ทนายเค ที่ สนับสนุนที่พักอาศัยครับ ให้เด็กๆพวกนี้ได้อยู่ครับ ก็ขอบคุณมากครับ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังถ้าไม่มีผู้มีพระคุณสองท่านนี้ก็ไม่มีบูมเด็กเซียน แล้วก็ยอดพระเอกตอนนี้ครับ
โอเคขอบคุณครับผมบูมเด็กเซียน